จากสภาวะวิกฤตโลกร้อนที่เกิดขึ้นในปัจจุบันทำให้พื้นดินและธรรมชาติต่างๆได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงอาจจะทำให้พื้นดินแปลสภาพเป็นทะเลทรายเพื่อสร้างความตระหนักเกี่ยวกับการแปลสภาพเป็นทะเลทรายความเสื่อมโทรมของที่ดินและภัยแล้ง ทางสหประชาชาติได้ประกาศให้วันที่ 17 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันแห่งการต่อต้านการแปลสภาพเป็นทะเลทรายโลก
เรา ร่วมกับเวทีโลก ในการที่จะ สร้างความตระหนัก ความเข้าใจ ให้กับประชาชนนะครับ ที่จะได้รู้ในเรื่องของการแปรสภาพเป็นทะเลทรายหรือความเสื่อมโทรมของที่ดินเนี่ย ว่ามันมีความสำคัญและเราจำเป็นต้องช่วยกันร่วมมือกันดำเนินการเพื่อให้ ลดปัญหาตรงนี้ให้ลงให้ได้
การแปลสภาพเป็นทะเลทรายคือความเสื่อมโทรมของที่ดินในพื้นที่แล้งกึ่งแห้งแล้งซึ่งเป็นกระบวนการต่อเนื่องที่ทำให้สูญเสียกำลังการผลิตของดินและพืชพันธุ์ปกคลุม โดยเกิดจากการกระทำของมนุษย์และสภาพอากาศเช่นความแห้งแล้งที่ยาวนานและน้ำท่วม สำหรับการกระทำของมนุษย์ที่ทำให้เกิดความเสื่อมโทรมของที่ดินได้แก่การปลูกพืชเป็นระยะเวลานานโดยไม่ปรับปรุงบำรุงดินการตัดไม้ทำลายป่าทำให้เกิดการชะล้างพังทลายของดิน ทั้งนี้ผลกระทบของการแปลสภาพเป็นทะเลทรายความเสื่อมโทรมของที่ดินและภัยแล้งมีความรุนแรงที่สุดกับประชากรยากจนในชนบทโดยประชากรประมาณ 1.5 พันล้านคนบนโลกยังต้องยังชีพในพื้นที่เสื่อมโทรม
เรื่องของการแปรสภาพเป็นทะเลทรายถ้าจะทำความเข้าใจกันจริงๆมันก็คือความเสื่อมโทรมของที่ดินนะครับ แล้วก็รวมถึงความแห้งแล้งด้วย นะครับเพราะนั้นมันไม่ใช่ภาพของทะเลทรายอย่างที่ภาษาความเข้าใจมันเกิดขึ้นในวงการ จริงๆแล้วเนี่ยมันคือความเสื่อมโทรมของที่ดินที่เกิดทุกนาที นะครับ การตัดไม้ทำลายป่านะครับการช้างทั้งพันธลายของดิน หรือการกลายเป็นดินเค็มนะครับตรงนั้นก็ใช่ทั้งหมดนะครับหรือว่าเราไถพื้นที่ดินแล้วเกิด compaction plan อะไรต่ออะไรพวกนี้มันก็ใช่ทั้งสิ้นนะครับมันมีหลายปัจจัยที่ทำให้เกิด โดยเฉพาะเรื่องของกิจกรรมมนุษย์เอง เป็นเรื่องที่ทำให้เกิด
ทั้งนี้ในส่วนของกรมพัฒนาที่ดินร่วมกับสมาคมอนุรักษ์ดินและน้ำแห่งประเทศไทยจัดการสัมมนาเรื่องวิกฤตโลกร้อนงานพัฒนาที่ดินแก้ได้ เพื่อให้ผู้สัมมนาได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแนวคิดหลักการที่เกี่ยวข้องกับอนุสัญญา UNCCD ความเชื่อมโยงกับการพัฒนาที่ดิน และสร้างภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งกรมพัฒนาที่ดินก็มีการดำเนินงานทำกิจกรรมฟื้นฟูสภาพดินในประเทศไทยมาโดยตลอด คืองานการดูแลรักษา วางแผน และจัดการที่ดินป่าไม้ และป้องกันแก้ไขปัญหาภัยแล้ง เพื่อให้การใช้ที่ดินเกิดประสิทธิภาพอย่างยั่งยืน